เอาละครับตอนนี้ผมเข้าในเกม Seven Knight ได้เป็นที่เรียบร้อยกูใช้วิธีตั้งนานอะเอาจริงกูมีวิธีแล้วว่าทำไมมันถึงเล่นไม่ได้ มีวิธีเข้าไปเล่นให้มันได้แล้วตอนนี้ วิธีที่ค่อนข้างลำบากมากเลยนะอันนี้ให้ตั้งชื่อใช่ไหมลูตาดลูตาดลูตาด ได้ตัวละครฟรีมา2ตัวตัวแจกฟรีไอ้2ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวแจกฟรีที่ธรรมดานะ2ตัวนี้เป็นตัวที่โหดมากจะแจกฟรีแต่มันก็โหดมากนะนี่ไงมันให้เราสุ่มแล้ว เดี๋ยวก่อนกูสุ่มกูขอกดอันนี้ได้ไหมไม่ได้วะ กดสุ่มเลยก็ได้
いいことあるといいね。
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ปรับภาพโคตรดินน้ำมันเลยสัตว์ ลิกูด มันจะให้ตัวอะไรปกติตัวแรกมันจะให้แบบการันตีว่าจะเป็นตัวนั้นตัวนี้อยู่แล้วนะ
私も結構
โอ้นี่ไงเอลเรียลถ้ากูจำไม่ผิดเอาเนื้อเรื่องให้อะไรเนี่ย ให้กูกดเปิด โอ้นี่ไง มีเป็นทวีปแม่งโผล่ขึ้นมาเลยอะ กดเข้าไปที่ตัวละคร
キャラを見て。
อ๋อกดค้างไอ้สัตว์โอ้โหกูกดอยู่ตรงนั้นแหละกดย้ำๆตรงนั้นแหละกดไม่ไปไอ้เหี้ยไหนๆก็เข้าเกมมาแล้ว กูจะสอนวิธีเข้าเลยก็แล้วกันเดี๋ยวจะขึ้นหน้าที่มันเคยขึ้นมาให้หมดอันดับแรกนี่คือหน้าหลัก สิ่งที่เราต้องมีเพื่อที่จะเล่นได้ก็คือแอปนี้ ไม่สามารถแสดงให้ดูได้นะเพราะกูขี้เกียจ คือถ้าจะแสดงให้ดูมันใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยหรือบางทีอาจจะ2ชั่วโมงเลยแบตกูอาจจะไม่พอก็ได้มันก็เลยแสดงให้ดูไม่ได้ แต่สิ่งที่กูจะบอกคือต้องมีแอปนี้ก่อนมันชื่อต้องเป็นแอปนี้เมื่อเรามีแอปนี้แล้วเราก็เข้าไปในแอป เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปในแอป ไอ้ Seven Knight เนี่ยถ้าใครโหลดข้อมูลเสร็จแล้วให้ลบข้อมูลก่อนนะ เราต้องมีตัวเกม Seven Knight ด้วยให้ลบข้อมูลลบตรงนี้เลยล้างข้อมูลทั้งหมดในแอปแต่กูจะไม่ลบนะเพราะกูโหลดมาแล้วขี้เกียจลบ ขี้เกียจโหลดใหม่มึงเข้าใจไหมแล้วก็กดเข้าไปในแอปนี้ เลือกประเทศเกาหลี เพราะว่ามันเป็นของประเทศเกาหลีไงเซิร์ฟไอ้นี่ แล้วก็เลือกสักอันนึงอะสักอันนึงกดมา แล้วก็หลังจากเปิดเสร็จมันก็จะขึ้นนับเวลาข้างบนเดี๋ยวจะกดเปิดให้ดูแล้วก็ได้ เนี่ยกดเปิดไป เนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้ เลื่อนไปดู จนกว่ามันจะขึ้นนับเวลาถ้ามันขึ้นนับเวลาแล้วก็เข้าเกม Seven Knight ได้เลย แล้วก็กดโหลดข้อมูล พอถึงหน้าโหลดข้อมูลปุ๊บ เนี่ยถึงหน้านี้
บอกไว้ก่อนนะว่าห้ามปัดเกมทิ้งนะ ถ้าปัดเกมทิ้งแบบมันจะเข้าเกมไม่ได้เลย ให้ค้างเกมไว้หน้านี้ก่อน เราต้องแบบห้ามปัดเกมทิ้งจนกว่าจะโหลดข้อมูลเสร็จนะ
คุณก็กดมาปิดได้เลยกดปิดแบบนี้ได้เลยออกเกม แล้วก็มากดปิด แล้วค่อยเข้าไปในเกมอีกครั้ง แล้วก็ปล่อยให้มันโหลดเสร็จ แล้วมันก็จะเข้าได้ถ้าทำติดหลังจากทุกคนโหลดเสร็จ ก็สามารถสมัครผมแนะนำเป็นบัญชีนักเดินทางนะนักท่องเที่ยว มันจะได้แบบไม่มีปัญหาแบบตอนอะไรประมาณนั้น จะขึ้นอยู่นะขึ้นแบบประมาณว่าแจ้งเตือนว่า คุณไม่เข้ากับเซิร์ฟเวอร์นี้อะไรประมาณนั้น ก็ลองแบบรอมันสักพัก แล้วลองกดเข้าไปดูอีกครั้ง ถ้ามันแบบกดหลายครั้งแล้วมันจะเข้าไม่ได้ ก็คือแบบ คุณเล่นไม่ได้เสียใจด้วย คุณทำไม่ติด แต่ถ้าใครเล่นได้ก็คือทำติด ดีใจด้วย โอเค <laughs> ก็มีแค่นี้แหละ ถ้าทำติดก็จะได้เล่นเหมือนผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงบอกเท่านี้แหละ ก็ไม่ได้มารีวิวอะไรมาก เดี๋ยวค่อยรีวิว EP หน้าก็แล้วกัน สำหรับคลิปนี้ไปแล้วบาย